ลุ้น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 เฮ้ย ทำไมคราวนี้ไม่ได้ตังค์เนี่ย เจ้าหนี้มา กำลังจะมาที่บ้านมันจะมาทำร้ายเรา กับลูกกับเมีย ทำไงดีเนี่ย
นี่พ่อผมเองครับ พ่อเอาแต่ดื่มเหล้าวันๆก็เอาแต่เมา การที่พ่อดื่มเหล้าทำให้บ้านเราจน แล้ววันนี้พ่อก็ยังคงเมาเหมือนเช่นทุกวัน
เอา <laughs> ไอ้ อ๋อนี่บ้านเนี่ยถึงบ้านแล้วนี่เอาดีเจ กินข้าวหรือยังลูกมานอนมานอน
ยังครับ เดี๋ยวนี่มันคอกหมาไม่ใช่เหรอครับ
คอกหมาที่ไหนเนี่ยแหละบ้านของเรา
พ่อไม่สังเกตเลยเหรอ
พ่อจริงเลย มา อ้าวพ่อนึกขึ้นได้ว่าเราต้องไปซื้อของนี่ เจ้าดีเจ มีเงินไหม
ผมมีแค่50อะครับ
ฮะมี50 บาทเหรอ พอนึกขึ้นได้ว่าไม่มีข้าวแล้วไปซื้อของกับร้านค้าที่บ้านไปซื้อของที่ร้านค้าพ่อเดี๋ยวพ่อพาขี่มอไซค์ไป นี่ไปขับรถไปกับพ่อ
เดี๋ยวพ่อ ขับรถไม่ได้นะพ่อเมาอยู่
เฮ้ยพ่อขับมาจนจะแก่อยู่แล้วเอ้ย ไปขึ้นรถแล้ว
ไม่ขึ้น
ต้องขึ้นเอ้ย มา
ไม่
ต้องขึ้น
ไม่
จะให้ฉันตีไหม
ขึ้นก็ขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยขึ้นดีดี เอ้ยพร้อมหรือยัง
ไม่พร้อม
นั่งดีๆไป ไป เจ๊นะ ไป ไปกลับมาบ้านแล้วเนี่ย ลูกของเราเฮ้ยดีเจเป็นไรมากไหมลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกขึ้นไม่ไหวโอ้ย ดีเจ เป็นไงบ้างลูก ดูสิแผลเต็มตัวเลย พ่อเอายามาให้
โอ้อันนี้พ่อใช่ไหมครับ
พ่อขอโทษนะลูก ไม่น่าเมาไม่น่าขับรถตอนเมาเลย
พ่อครับผมขออะไรพ่อสักอย่างหน่อยได้ไหมครับ
ขออะไรล่ะลูก
ต่อไปนี้พ่ออย่าดื่มเหล้าได้ไหมครับ
ได้ลูกพ่อให้สัญญาว่าต่อไปนี้พ่อจะไม่ดื่มเหล้าแล้วพ่อจะกลับตัวเป็นคนใหม่ อ่ะกินยาก่อนนะลูก ไม่เป็นไรแล้วนะ ในที่สุดหลังจากที่พ่อเลิกเหล้ามาได้2 ปีตอนนี้เราก็ได้ซื้อบ้านซื้อรถ
ใช่พ่อเวลาพ่อเลิกเหล้าแล้วพ่อก็หน้าตาดูดีหัวไม่รุงรัง
โอเคไปเข้าบ้านเราเถอะ
การดื่มเหล้าเนี่ยมันไม่ดีมันจะมีแต่ปัญหา กับตนเองครอบครัวแล้วก็สังคมครับเพราะฉะนั้นอย่าดื่มเหล้ากันนะครับบ๊ายบาย
เนี่ยแหละ
บ้านของเรา
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเป็นไงคุณชอบไหม
อืมสวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยแหละผมทำเพื่อ่เจ้าตัวเล็กเพื่อคุณแล้วก็เพื่อดีเจ
ใช
ผลของการเก็บเงินของเราเนี่ย มันก็ได้ผลจริงๆด้วย
พ่อผมก็มีเงินเก็บของเหมือนกันนะครับนี่
อ๋อ
เฮ้ยคุณแต่ว่าอีกไม่กี่เดือนอ่ะ ฉันก็จะคลอดแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอช่วงที่ลาคลอดอ่ะ รายได้เราน่าจะหายไปเยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณเราก็วางแผนการเงินไว้ดีพอสมควรเราเก็บเงินคลอดไว้เผื่อเจ้าตัวเล็กแล้ว เดี๋ยวผมจะลองหางานเสริมเพื่อหารายได้เพิ่มกันแล้วกันนะใช่ไหมลูกไปหาอะไรกินดีกว่าไป
ไป
นี่อะไรอ่ะ เกมหาเงินเกมมือถือ ครั้งละ150 บาทถึง 6,000 บาทไหนดูซิ เล่นเกมแล้วได้เงิน อ๋อ ง่ายจริงๆเลยอ่ะ ไหนลองเล่นดูสิเติมเงินจากบัญชีเข้าไปก่อน200เฮ้ยได้จริงด้วยจาก200เป็น400เฮ้ย มันง่ายจริงเลย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าเราลงเงินเพิ่มไปอีกสัก 20,000 ได้มาทีละประมาณเท่านึงก็เป็น 40,000 อ่ะงั้นโอนเงินเข้าไป เฮ้ยได้เงินจริงๆด้วยโอ้ สุดยอด
ไหนใกล้จะสอบกลางภาคแล้วเนี่ยเรามาอ่านหนังสือกันดูสิ
ในที่สุดก็ได้เงินมาซื้อของขวัญวันเกิดให้ดีเจเป็น MacBook นั่งอยู่ตรงนั้นพอดี แม่ลูกทำอะไรกันอยู่
อ่านหนังสือครับ
อ๋อ นี่จำได้ไหมว่าใกล้จะถึงวันเกิดตัวเองแล้ว
เออใช่
ใช่ วันนี้พ่อเมียมาเซอร์ไพรส์ด้วย Happy Birthday
ว้าว ไหนลองเปิดดูสิ
ชอบไหม
ชอบครับ
โอ้โห MacBook มันก็ไม่ได้ถูกๆนะว่าแต่คุณไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ย
มีแหละช่วงนี้ผมรู้วิธีหาเงินแบบง่ายๆจากมือถือด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไปหาเงินก่อนนะ ตั้งใจเล่นตั้งใจเรียนนะลูก หาเงินต่อ โอเค อ่ะเล่นไปคราวนี้ใส่ไปสัก 40,000 โอเค ลุ้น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 เฮ้ย ทำไมคราวนี้ไม่ได้ตังค์เนี่ย การลงทุนมีความเสี่ยง ไม่เป็นไรเติมไปอีกสัก 50,000 แล้วกัน เฮ้ยโดนกินอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะเราได้จากเขามาเยอะละ คราวนี้เพิ่มสัก100,000เลยแล้วกัน มันจะได้หลุดทุนถ้าเราได้ ลุ้นเฮ้ย 100,000โอ้ยตายแล้ว วันนี้หมดไปตั้ง 200,000 โอ้ยตายแล้ว ตัง 200,000 หายไปแป๊บเดียวต้องไปหาเงินมาแก้มือให้ได้ ฮะ เงินที่เมียเราเก็บไว้คลอดลูก ยืมมาเล่นเกมตรงนี้ก่อนได้แล้วเดี๋ยวคืนให้ โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ เงินเก็บเอาไว้คลอดลูกมีอยู่ 50,000 ยืมก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อได้คืนแน่ๆโอนมา อ่ะเรียบร้อย โอเค 50,000 ขอให้ได้ 50,000 หายไปกับตาเลยเหรอเนี่ย เงินของดีเจลูกเรา ที่เก็บไว้ ใช่ มา เงินเก็บของลูกเรา ตรงนี้น่าจะได้สัก20,000โอเค พ่อยืมก่อนนะลูก เดี๋ยวได้แล้วพ่อจะคืน
เฮ้ย ทำไมตังค์เราเหลือแค่นี้อะ โอ๊ยอะไรเนี่ยเงินหายไปไหนหมดเนี่ย
นี่เดือนนี้ไม่ได้จ่ายสักอย่างเลยเนี่ย โทรศัพท์มาเจ้าหนี้มา กำลังจะมาที่บ้าน มันจะมาทำร้ายเรา กับลูกกับเมีย ทำไงดีเนี่ย
พ่อครับแล้วเงินเก็บผมหายไปไหนผมจะเอาไปซื้อของเล่น
เนี่ยวันนี้ฉันไปกดตังมาเงินในบัญชีของฉันหายไปไหนหมดเลยอะคุณ
ใช่ของผมก็หายไปด้วยไม่แต่กล่องสมบัติอะไรก็หายหมดเลย
เนี่ยเงินค่าคลอดก็หายบัตรเครดิตก็ใช้ไม่ได้
ผมสารภาพตรงๆว่า ผมเอาไปเล่นเกม ที่มันได้เงินน่ะคุณแล้วผมเสียผมเพิ่งรู้ว่ามันคือการพนันแต่ คุณกับลูกไปกับผมก่อน เดี๋ยวมันจะมีคนมาทำร้ายเราไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วหนีก่อน
จะไปไหน
ตามผมมาอย่าอยู่ที่นี่มันอันตรายไป คุณ เราต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนนะ บ้านของเรา ก็น่าจะโดนยึดแล้วล่ะ เรากลับบ้านไม่ได้ ผมขอโทษนะที่ผมเล่นการพนันออนไลน์จนหมดตัว จนทำให้คุณกับลูกต้องลำบากขนาดนี้
เราต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนนะ
มาเถอะ อยู่ไปก่อน
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ